มีคนถามคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ว่าไปโกรธแค้นอะไรกันนักกันหนากับพรรคเพื่อไทย เนื่องจากเมื่อวันสองวันก่อนนี่ครับ มีการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขต5นะที่มีคุณอมรเทพสสอมรเทพสมหมายเนี่ยท่านเสียชีวิต แล้วก็มีการเลือกตั้งซ่อม ทางคุณสมหมายก็ส่งลูกสาวนะ ลงสมัครรับเลือกตั้งนะคือคุณภูริกาสมหมาย ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็ส่งคุณจินตวันไตรสรณกุลมั้งลงพรรคเพื่อไทยได้เบอร์1พรรคภูมิใจไทยได้เบอร์2ปรากฏว่าคุณ อนุทินนี่นะ ขึ้นปราศัยโอ้โห เอสอาร์ action หันซ้ายหันขวา นะเราไม่เป็นขี้ข้าคนขายชาติโอ้แรง ผมถามว่าใครขายชาตินะครับหรือชาติมันขายได้ด้วยเหรอ แม้ทำยังไงขายชาติกันง่ายๆมันเป็นวาทกรรมที่ใส่ร้ายกัน <laughs> ไอ้คำพูดประเภทอย่างนี้มันไม่มีใครขายชาติได้เราไม่เป็นขี้ข้าคนขายชาตินะเราต้องไม่เป็นขี้ข้าคนโกงโอ้ใครโกงก็ไม่รู้เขากระโดงไปถึงไหนแล้วเลือกตั้งสวไปถึงไหนอันนี้ไม่ทราบนะครับเขาเรียกคนอะไรผมก็ไม่ทราบ ไม่เป็นขี้ข้าคนโกงไม่เป็นคนหลอกลวงคล้ายๆอย่างนั้นแหละ นะก็อยากจะถามเหมือนกันนะ ถ้าไม่เป็นขี้ข้าคนโกงคนหลอกลวงในทางการเมือง เขาไม่พูดกัน คือการเมืองเนี่ยนะครับ เขาไม่ใช้คำว่าขี้ข้า การเมืองไม่มี นะครับการเมืองก็เป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลในคนการเมืองไม่มีใครเป็นขี้ข้าใครหรอกครับ ถูกไหม ถ้าจะร่วมรัฐบาลก็เขาเรียกว่าพรรคร่วมรัฐบาล เป็นฝ่ายค้านเขาก็เรียกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้าน เขาไม่เรียกว่าขี้ข้าทางการเมือง การมาพูดอย่างนี้โอ้โหนะครับยังจะกินเลือดกินเนื้อเนี่ยก็ถือว่าไปโกรธแค้นอะไรกันนักกันหนา ถ้าจะว่ากันจริงๆนะแต่ว่าโอ๊ยเราไม่เป็นขี้ข้าคนหลอกลวง ลองคิดดูให้ดีนะ ลองคิดดูให้ดี นะการที่พรรคภูมิใจไทยเข้าไปร่วมรัฐบาลเนี่ยหนึ่งไม่เป็นขี้ข้าอยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเขาไปซ้ายพรรคภูมิใจไทยไปขวาเขาไปขวาพรรคภูมิใจไทยไปซ้ายอย่างที่เขาเรียกว่าขี้ข้าแหละครับ ถูกไหมคือการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย มันต้องลงตกลงปลงใจไปด้วยกัน นะไม่ใช่ไปขวางกัน ถ้าจะว่ากันจริงๆนะ หลอกถ้าพูดถึงคำว่าหลอกนี่นะไม่รู้ใครหลอกใครนะ ถูกไหม มุมหนึ่งเขาบอกว่าเอ้าการที่พรรคภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลทำทีเป็นตกลงนโยบายของรัฐบาลทุกนโยบายไม่ว่าจะเป็นการแก้รัฐธรรมนูญนะไม่ว่าเรื่องกฎหมายประชามติไอ้ทุกอย่างนั่นแหละ เป็นนโยบายของรัฐบาลปราบปรามยาเสพติดโอ้ยพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเราร่วมอย่างเต็มที่ แต่พอเข้าร่วมรัฐบาลปรากฏว่าขวางอย่างเต็มที่เหมือนกันไม่รู้ใครหลอกใคร ไม่รู้ใครหลอกใครนะเอากันจริงๆนี่แหละ ถ้าอีกมุมหนึ่งนะ แม่ถ้าผมเป็นพรรคภูมิใจไทยนะ บอกว่าผมถูกหลอกไปร่วมรัฐบาล เอาถามกันนะ คนถูกหลอก ได้กระทรวงใหญ่ๆไป3กระทรวง กระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงาน3กระทรวงใหญ่กับกระทรวงเล็กอีก หลายกระทรวง ถามจริงๆนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าถูกหลอกเลยครับ ถ้าถูกหลอกแม่ผมก็อยากจะถูกหลอกเหมือนกันนะผมอยากได้กระทรวงพวกนี้มาได้ครอบครอง <laughs> นะถูกหลอกแล้วได้3กระทรวงใหญ่มันน่าถูกหลอกอยู่นะคุณอนุทิน ใช่ไหมล่ะ ถูกหลอกได้ถูกหลอกดีอยู่มาตั้ง2 ปีแล้วบอกว่าถูกหลอก <laughs> โอ้ยนะครับอันนี้คือการเมืองครับไม่ใช่หรอกที่ออกมาพูดในวันนี้เนี่ยก็อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าการเมืองเอาพอดีพองาม นะไปโกรธแค้นอะไรกันนักกันหนากับพรรคเพื่อไทยเขาหรือ การที่เขาไม่เอาร่วมรัฐบาล นะเขาก็ไม่ได้ไล่นะ แต่เขาขอกระทรวงมหาดไทยเพื่อมาบริหาร ทำไมถึงเอามาบริหารเนื่องจากว่าการปราบปรามยาเสพติดหรือนโยบายหลายๆอย่างของรัฐบาลมันไม่คืบหน้า มันไม่ขับเคลื่อนเพื่อประชาชน เขาจึงจำเป็นต้องเอากระทรวงมหาดไทยมา บริหารในนามของพรรคเพื่อไทยอันนี้คือความจริง ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันอะไรหรอกครับ ก็ถ้าจะทำงานเพื่อประชาชนอย่าไปสนอะไรกันนักกันหนาใครทำดีก็เอาไปสิ คุณอนุทินปราศัยบอกว่าโอ้ยนะครับที่เขาเอาเราออกนี่นะเราก็ไม่ได้เสียใจหรอกนะแต่สาเหตุเนื่องจากว่าไอ้เรานี่มาทำงานเยอะแยะมากมาย กลัวว่าการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไปแพ้ภูมิใจไทยอะไรเอาเขาเราออกเอา จริงหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง นะที่เขาจะเอาออกก็หมายความว่า ไปขวางนโยบายนั่นแหละ นะอย่างกรณีพรบ Entertainment Complex ก็ขวาง การแก้รัฐธรรมนูญก็ขวาง แม้กระทั่งการออกกฎหมายประชามติในวันนี้สภาผู้แทนราษฎรเขาพิจารณากันนี่ยืนยันร่างที่เสนอต่อวุฒิสภาคือมีการเลือก2ชั้น นะคำว่าเลือก2ชั้นหมายความว่าครั้งแรก นะถ้ามีการประชามติต้องใช้เสียงตอนนั้น2 ใน 3 นะของผู้มีสิทธิ์ ในการเลือกตั้ง ถ้าชนะไปแล้วจึงมา ก๊อกสองก็คือครึ่งหนึ่งของผู้ ใช้สิทธิ์หรือเปล่าผู้ใช้สิทธิ์ ซึ่งมันรอบแรกมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วพรรคภูมิใจไทยก็ขวางเพื่อจะรักษารัฐธรรมนูญปี 60 ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น เป้าหมายคือการรักษา รัฐธรรมนูญปี 60 ให้คงไว้ เพื่อจะให้ได้สวเหมือนที่มันเกิดขึ้นทุกวันที่เขาเรียกกันว่าสวหัว อันนี้คือเรื่องจริง นะเอานะการเมืองถ้าจะสร้างสีสันกันก็พองาม แต่ถึงขั้นจะไปบอกว่าโอ๊ยผมเป็นขี้ข้าเราจะไม่เป็นขี้ข้าคนขายชาติไม่เป็นขี้ข้าคนโกงเอาเขาก็โดนคุยกันหน่อย <laughs> แต่การเมืองเขาไม่ได้เรียกว่าขี้ข้านะครับไม่มี การเมืองไม่มีใครเป็นขี้ข้าใครหรอกครับนะใครอยู่เป็นสสก็ทำหน้าที่ของสสใครเป็นฝ่ายบริหารเป็นรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่ของรัฐมนตรี นะครับตามอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่ นะครับไม่มีใครไปขี้ข้า นะมีหน้าที่อย่างเดียวคือท่านต้องรับใช้ประชาชน การรับใช้ประชาชนคืออะไรรู้ไหม บอกคุณอนุทินหน่อย การรับใช้ประชาชนก็หมายความว่าการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อตกลงนโยบายอะไรร่วมกันแล้ว ต้องขับเคลื่อนและทำตามนโยบายที่ตกลงร่วมกันไว้ อันนี้แหละคือทำเพื่อประชาชน แต่ถ้าเรา ตอนจะร่วมรัฐบาลเราไปบอกว่าอะไรก็ได้หมดอะคุณว่าอะไรผมทำตามนั้นแต่พอไปอยู่แล้วไม่ทำตาม นั่นแหละเขาเรียกว่าผิดสัญญานะจะบอกให้ไม่ใช่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็ผิดสัญญานะไม่รู้ใครนะผิดสัญญาคนอื่นเขาทำตามสัญญาหมดพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีใครค้านไม่มีใครขวางแต่ภูมิใจไทยมีแต่ค้านกับขวางไม่รู้ใครคือฝ่ายผิดสัญญากันแน่ เอ้าประชาชนต้องช่วยกันคิดครับ วันนี้ก็เลยฝากประเด็นเพราะเห็นว่าคุณอนุทิน action เยอะ นะอุดซ้ายอุดขวา เราต้องอย่างนั้นโอ้โหแหม action มันเหมือนกับฉีดวัคซีนตอนไอ้ซีโนแวคเลย <laughs> ใครฉีดวัคซีนซีโนแวคตอนไอ้โควิดอ่ะทุกวันนี้ ยังช้ำใจอยู่เลยนะครับเอ้าสรุปแล้วไอ้วัคซีนที่ฉีดไปชิโนแวคเนี่ยมันเหมือนกับฉีดน้ำเลยนะน้ำยังมีค่ามากกว่าอีกเขาว่าอย่างนั้นนะ ใช่ไหมล่ะไปฉีดวัคซีนกลับเป็นผลร้ายต่อร่างกายเหมือน action เหมือนกันเลยเป๊ะเลย <laughs> เอ้าครับใครจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรแล้วแต่ท่านนะครับแต่มุมของผมก็อย่างที่พูดนี่แหละครับนะแม่ถ้าถูกหลอกเหมือนคุณอนุทินว่าถูกหลอกไปเป็นรัฐบาลถูกหลอกไปเป็นรองนายก ถูกหลอกแล้วได้กระทรวงมหาดไทย ได้กระทรวงอะไรนะแรงงานได้กระทรวงศึกษาธิการจำนงขอถูกหลอกสักคนหนึ่งนะคุณอนุทินผมขอถูกหลอกนะผมจะไปตามที่เขาหลอกนะ <laughs> เห็นเขาหลอกแล้วก็นะก็ตามใจที่เขาหลอกอะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการวันนี้มาแวะการเมืองกันหน่อยนะครับดูการเลือกตั้งซ่อมที่เขต 5 จังหวัดศรีสะเกษนะครับใครชอบใครเชียร์ใครว่ากันไปเต็มที่เลยครับนะเพื่อไทยก็คือแชมป์เก่า นะแต่คุณอะไรนะคุณอมรเทพท่านเสียชีวิตก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมใหม่เท่านั้นเองครับฝากประเด็นไว้จำนงไชยมงคลไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ